อี พี นี้จะพามาดูร้านขายจระเข้นะครับนะขายเนื้อจระเข้นะครับ ที่ตั้งอยู่ริมทางนะครับ ที่ประเทศกัมพูชานะครับ ผม ว่าหน้าตาเป็นยังไงครับและกิโลละเท่าไหร่นะครับ
វា សាច់វា
ผมเชิญชมครับกิโลโลมากะโลมานะ
ឡា សាច់វាហាស្ងួតបួនម៉ឺនហ្មង
อ๋อบนนี่
ចាបើគាត់គាត់តែបីម៉ឺនហ្នឹង
ที่เห็นคือเนื้อจระเข้นะครับ
អាមិនមួយណាហើយដល់
เออ
សាច់បានមួយម៉ឺនមួយម៉ឺន
เรียกว่าไม่น่าบัง
ស៊ីមៀបង
ผมเรียกอ๋อ เนื้อจระเข้ฮะ
មកស៊ីមៀយើងឯងស៊ីមៀ សើ
อันนี้รู้ยังไงมากะโลอ่ะ
បីម៉ឺន
บาใบมือ เนื้อจระเข้นะครับ มาจากเสียมเรียบนะครับ บองชมไอ้นี่
មកសម្បត្តិ
สมบัติ
មើលឯងបង ខាងយើងពីរគីឡូ មើលឯងបងហើយ
นี่ก็เนื้อจระเข้นะครับ